สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาแต่ทำงานพี่น้องมื้อนี้มาแต่ภูสิงห์ครับ ก่อนสิเข้าบ้านครับมาอัปเดตให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งครับความคืบหน้านะครับห้องน้ำว่าไปฮอดไสแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ช่างฟ้าเพิ่นเข้ามาเฮ็ดนะครับ ช่างไฟนะครับ ลองไปเบิ่งกันครับ นี่ครับดวงอาทิตย์ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องนี่ครับ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นี่พ่อใหญ่กำลังเอาควายครับเข้าคอก นี่ นะครับบรรยากาศหลังบ้านเห็น เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายครับว่า เป็นหยังคือบ่ทันได้รื้อคอกงัวออกครับเพราะว่า ดินนั่นที่เพิ่นถมไว้ยังเตรียมบ่ทันพร้อมดีปานใดพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้ ให้งัวมัน อยู่ร่มก่อนนี่ครับพอบ่ได้ตากหมอกนี่ครับ พี่น้อง เห็นพ่อใหญ่เพิ่นว่าครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ถ้าติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมอัปเดตข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับบรรยากาศรอบนอก อากาศดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งห้องน้ำครับ สวัสดีครับผมครับลุงเดียครับ <laughs> เอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าครับ ช่างเพิ่นก็ นี่ครับเฮ็ดฝ้า เสร็จแล้วพี่น้องนะครับสวยงามครับ แล้วก็สีรองพื้นครับลงสีรองพื้นไว้ส่วนหนึ่งครับ พี่น้องจะเป็นสีขาวๆครับสีรองพื้น คือบ้านหลังใหญ่อะครับถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ นะครับช่างฝ้ากำลังกลับพี่น้องนะครับ กำลังกลับแล้วเฮ็ดงานจนฮอดค่ำครับมื้อนี้ <laughs> ฮอดค่ำเลยพี่น้อง นะครับ ไฟเฮาก็เข้ามาแล้วนะครับ อืมมื้ออื่นก็สีสิเข้าแล้วครับมื้ออื่น นะครับช่างสีลุง นะครับเพิ่นก็มาทาไว้ สีรองพื้น ไฟดาวไลท์ครับ อืม สวยงามเลยครับ ข้างในก็สิหลอดหนึ่งพี่น้องนะครับพอ พอดีเลยนะครับสวยงามครับ นะครับ ช่างก็ทยอยเก็บนะครับ เก็บของกลับแล้วนะครับพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์ครับ สวยงามนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือครับ แผ่นยิปซัม งานฝ้าครับ เรียบร้อย งานไฟ
ดูมาแล้วประตูจบแล้ว
นะครับ ช่างกำลังกลับบ้านพี่น้อง
เอาตัว
นะครับ งานด่วนพี่น้อง ถือว่ารวดเร็วครับ ทันใจครับ แล้วเสร็จทันงานแน่นอนพี่น้อง
เตรียมยาของมานั่งบัดนี้ เด็กมันหนาว
นะครับ
หมูหมูหมู หมู หมู วัดกระจกไปด้วย
นี่ครับ ช่างสีประกาศรองพื้นไว้ส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยลงสีจริงครับพี่น้อง งานประตูก็เสร็จแล้ว เหลืองานสีแล้วครับ สบายใจได้พี่น้องนะครับ สีแล้วสุขภัณฑ์เข้าครับ ต่อน้ำเข้าใช้ได้ นะครับ ส่วนภายนอกครับ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง นี่ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจครับให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ อืม งานด่วนพี่น้องงานด่วน ถือว่าสวยครับ สวยงาม
ไปเนาะเก็บไปหมดไป เออเก็บไปหมดไป ผมไม่หมดก็คืออ้อมแก้ม คอกหมูบรรทัดได้เลี้ยงหมู
<laughs> นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ เก็บให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันครับนี่ห้องน้ำไว้ต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลครับ เพื่อที่จะเดินทางมาในงานพี่น้องนะครับ มาเล่นบ้าน อุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ ช่างเพิ่นก็เตรียมสิกลับบ้านแล้วนะครับ ผมก็สิกลับบ้านคือกันครับ คลิปนี้ลาพี่น้องไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ